สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Happy August Channel วันนี้เราอยู่กับเจ้า ipad 3 นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวเกม ในเจ้า ipad 3 กันนะครับ ว่ามันจะเล่นได้สักกี่เกม วันนี้ผมเตรียมเกมมาประมาณ 11 เกม มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านสเปคของ ipad 3 กันก่อน จะประกอบไปด้วยหน้าจอ Retina Display หน้าจอ 9.7 นิ้ว ชิปเป็น A5X iOS 9.3.5 ซึ่ง ipad 3 เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2012 นะครับ นับจนถึงวันนี้ พ.ศ. 2021 นะครับ ก็จะอายุได้ 9 ปี จะเห็นได้ว่าเป็น iOS 9.3.5 นะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อน Wi-Fi จะเป็น รับได้ทั้ง 2.4 จิกและ 5 จิก มาเริ่มที่เกมแรกกันเลยนะครับ จะเป็น ROV ipad 3 นะครับ ตอนนี้ยังเล่น ROV อยู่ได้อยู่ ส่วน PUBG แล้วก็ Free Fire นั้นเล่นไม่ได้ เข้ามาดูการตั้งค่ากันก่อน โหมดเข้าโค้งก็จะเปิดไม่ได้นะครับ แต่มุมกล้อง เลือกได้นะครับ ใกล้ไกล ผมจะเลือกไกลมากไว้ก่อน ข้างล่างก็จะมี ภาพ HD นะครับ อันนี้ผมลองปรับสุดไว้นะครับ แต่จริงๆให้ปรับ มาตรฐาน แล้วก็ การแสดงผลก็ให้เลือกต่ำ ถ้าเกิดเราเลือก ค่าสูงๆนะครับ มันจะขึ้นมาเตือนแบบนี้ ตั้งค่าตามที่ผมตั้งนี้นะครับ จะเล่นได้ค่อนข้างลื่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมสักเท่าไหร่ อาจจะเล่นเป็นแค่บางเกมนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นจริงจัง ดูที่ตัวเกมนะครับ ว่ามันเป็นยังไงก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องมาดูผมว่าเล่นเก่งหรือเปล่า ดูกราฟิก ดูภาพนะครับ ดูอาการแหลก ก็นี่ก็เดี๋ยวรอให้มันโหลดเข้าเกมให้เรียบร้อยก่อน จะเห็นได้ว่านะครับ การโหลดก็ไม่ได้ช้ากว่า คนอื่นสักเท่าไหร่ เข้ามาก็ตั้งค่าอีก นะครับ ผมจะเปิดเอฟเฟกต์หมอกกับเปิด frame rate ยังเปิด frame rate ได้อยู่ ตัวเกมก็ มี lag ๆนิดหน่อย ก็ธรรมดานะครับ เครื่องผ่านมา 9 ปีแล้ว ตอนบวกก็เล่นได้นะครับ frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 13 อะไรประมาณนี้นะ ก็ยังดีนะครับที่ยัง frame rate ยังขึ้นให้อยู่ ผมจะเล่นเกมหนึ่งก็แค่ ครั้งเดียว 1 ตานะครับ ถ้าเกิดตายเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนตา ส่วนเกมที่2นะครับ เป็น Mobile Legends ก็จะคล้ายๆกับROV เมื่อกี้นี้ การตั้งค่าก็ตามภาพที่เห็นตั้งค่าอะไรไม่ค่อยได้มาก ก็ส่วนมากจะเป็น ปานกลางกับ ต่ำซะส่วนใหญ่ กราฟิกก็เลือกแบบลื่นไหลก็โอเค ก็ไปลองเล่นกันดู Mobile Legends นะครับ ความรู้สึกที่ผมลองเล่นนะครับ เหมือนมันจะลื่นกว่า ROV นิดหน่อย ก็จะเป็นเกมคล้ายๆกัน
เพื่อรับทองไปใช้ในการซื้อไอเทม ภารกิจ ทำลายป้อมศัตรู
ครับผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ ผมก็เล่น ตามที่มันให้เล่นนี่แหละครับ ส่วนมากเกมพวกนี้ผมจะไม่ค่อยได้เล่น จะถนัดไปทางเกมฟุตบอลซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ ipad 3 ไม่มีเกม ฟุตบอล เกมไหนนะครับที่เล่นได้
ฝึกฝนแล้ว
ก็จะมีแต่เกมประมาณนี้
ตอนนี้ท่านต้อง
จะเห็นได้ว่าตอนที่
ท่านใช้สัญลักษณ์เพื่อเพิ่มความสามารถ servant ได้
บวกกัน นะครับ ก็ไม่ได้แหลกนะครับแต่ ROV เมื่อกี้
สัญลักษณ์เลเวลยิ่งสูง
ตอนบวกกัน
servant ก็จะยิ่งเก่ง
มีอาการแหลกนิดหน่อย นะครับ สังเกตตอนบวกกัน
มาก
นะครับ ก็มีแหลก
เราทำลายป้อมเลนนี้หมดประจันบาน
นะครับแต่ว่า บอกไม่ถูกนะครับให้เพื่อนๆสังเกตเอาเอง
เราจะทำลายฐานศัตรูในการเดินครั้งเดียว
นี่ครับ ชนะไปแล้วนะครับ ไม่รู้ชนะเพราะผมหรือเปล่า ก็สรุปก็เล่นได้นะครับ
Victory!
เกมต่อไปนะครับ เกมนี้ Dead Effect เกมนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าภาพสวยมากครับ กราฟิกดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันก่อน นะครับ ผมจะปรับ สุดไว้หมดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ปรับ Extreme เลย นะครับ หมดทุกอัน ก็ยังเล่นลื่นเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเล่นลื่นนะครับ ขนาดปรับสุดหมดทุกอย่าง เกมนี้นะครับก็จะเป็น เกม ฆ่าซอมบี้บนยานอวกาศนะครับ ผมก็จะเลือกแบบง่ายไปก่อนนะครับ เพราะผมเล่นไม่เป็น ส่วนมากการโหลดเข้าเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกๆเกมจะใช้เวลาค่อนข้างนาน
Delta 3 chamber active. Tissue and vital function check. Error. Disruption detected.
กราฟิกค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ลื่นด้วย รู้สึกว่าผมจะเล่นเกมนี้นานที่สุดแล้วนะครับ ใน 11 เกมที่ผมทดสอบ
It is Wednesday, September 7th,
เดี๋ยวจะดูภาพนะครับ ลื่นมาก
2045.
ไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นได้บน
178 of the beginning of
iOS 9.3.5 ต่างจาก iPad 2 เยอะเลยนะครับ
state of health detected.
iPad 2 เล่นเกมอะไรไม่ได้เลย นอกจากเกมเบาๆ ถ้าเป็น Android เครื่องไม่แรงจริงเกมนี้สะดุดนะครับ ถึงจะเป็นรุ่นใหม่ๆก็ตาม นะครับ
Let's see what's going on here.
ใครเป็นคนขวัญอ่อนนะครับ ก็เกมนี้ก็คงจะไม่เหมาะ นะครับว่ามันเป็นเกมยิงซอมบี้ ตอนแรกเล่นยากมากครับ ผมเล่นอยู่นานนะครับ กว่าจะคล่อง
Electromagnetic stun gun,
ไม่รู้ว่ามันยิงยังไงนะครับ
1,000 volts.
ปืนอันนี้ นี่ครับเจออีกแล้วครับซอมบี้ นะครับ ปืนมันค่อนข้างจะยิงยากนะครับ ต้องถอยมาไกลๆสักนิดนึง แล้วก็ยิง หัวกระจุยเลยนะครับ ไปครับตามหาซอมบี้กันต่อมาอีกแล้ว ยิง นะครับ มีไฟช็อตด้วย ก็มันจะเป็นด่านต่างๆ ก็ฆ่าซอมบี้หมดมันก็จะผ่านด่านนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เกมฮิตเท่าไหร่นะครับ จะเล่นเป็นเฉพาะบางกลุ่ม นี่กำลังกินอยู่เลย ยิง นะครับ ก็เก็บ เงินเก็บกระสุน ให้ทำอะไรก็ทำนะครับ ผ่านด่านแล้ว ก็สรุปว่า ลื่นเลยนะครับเกมนี้ ต่อไปนะครับเกมที่ 4 เกมนี้นะครับ เป็นของเกม Loft Nova L N O V A L นะครับ Nova L โหลดเข้าเกมครับแน่นอนใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเกมนี้ก็ ลื่นเหมือนกัน ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะลื่นขนาดนี้กราฟิกก็ ดีนะครับ แต่จะมี ข้อติอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือตอนบังคับ นะครับมันบังคับยากนะครับบังคับปืนไปยิง แต่ปืนนะครับมันจะยิงออโต้นะครับเนี่ยครับพอชี้ไปที่เป้าก็จะยิงให้เลย นะครับ ก็ง่ายดีนะครับแต่ว่ามันบังคับยาก เพื่อนๆบางคนคงจะสงสัยว่าทำไม พี่ไม่รีวิวเกมที่เขาฮิตกันนะครับอย่าง PUBG Free Fire อย่าง Genshin Impact ก็ Cookie Run อย่างนี้นะครับก็คือ มันเล่นไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้เอามารีวิว เมื่อกี้เห็นอีก คนหนึ่งไปไหน นี่ไงครับเจอแล้วหัวแดงๆยิง นะครับการเล็งการยิงอะไรก็ยัง ลื่นมากๆนะครับไม่น่าเชื่อ ตอนผมโหลดมาเล่นครั้งแรกผมยังตกใจเลยนะครับว่ามัน เล่นเกมนี้ได้ด้วยเหรอ ไม่มีพลาดเป้าเลยนะครับ ประตูเปิดนะครับ <laughs> หนีไม่ทัน นะครับกำลัง มันเลยนะครับสงสัยจะต้องตายตรงนี้นะครับ หนีไม่ออก สรุปเลยนะครับลื่นมากเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเล่น ซื้อมาเล่นได้เลยนะครับ ipad 3 ต่อไปนะครับเกมที่ 5 เป็นเกมต่อยมวยอย่าง UFC ก็จะมีอาการแหลกตอนแรกๆนะครับตอนเริ่มเกมใหม่ๆแค่นั้นเอง ส่วนกราฟิก ดูจาก ตัวเกมแล้วนะครับกราฟิกไม่เต็ม นะครับ แต่ก็ touch screen ดี ต้องยอมรับว่า touch screen ดีมากๆ ตามนิ้วเลยนะครับ สั่งให้ต่อยก็ต่อย สั่งให้กระโดด ต่อยก็ต่อย จับทุ่ม แล้วก็ต่อยอย่างเดียว ต่อยอย่างเดียวนะครับ ไม่สนใจ อ้าว ชนะแล้ว ก็โอเคนะครับสำหรับ USC ต่อไปนะครับ เกมที่ 6 เป็นเกมซิกกัน ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่กราฟิกนะครับ ดีมากนะครับ ดูลายก้อนหิน แสงกระทบนะครับ แสงที่ลอด รูเข้ามา มายิง นะครับ ดูการวิ่งกันอะไรครับ ลื่นๆเลยนะครับ จะว่าซอมบี้หรือเปล่า เหมือนเป็น อะไรสักอย่าง ไม่ใช่ซอมบี้ เหมือนเป็นปีศาจ มีแอบ กระตุกนิดหน่อยนะครับ ทำไมไม่ให้ไป แสดงว่าต้องมีอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนอะ อ๋อ ข้างหลังเห็นแล้วครับ โอ้โห ลอยมาเลย ยิงล่วงเลยครับ มีอีกไหม โอ้ มีครับ ยิง ยิงเข้าไป เนี่ยครับ สังเกตเปลวไฟ เหมือนของจริงมาก สำหรับเอฟเฟกต์ในเกมนี้ อ๋อ เข้ามาเจอหัวหน้า เดี๋ยวเราไปฆ่าหัวหน้ามันกัน โอ้ย อะไรอะ ยังไม่ทันยิงเลย <laughs> โดน แสงเลเซอร์หัวไหม้เลย เกมที่ 7 เป็นเกม แข่งรถนะครับ อย่าง Drift Max Pro นะครับ หรือ Drift Pro Max ถ้าอ่านชื่อเกมผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ รถสีสวย เกมนี้ก็จะเป็นเกม ก็จะเป็น ก็กึ่งแข่งรถนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข่งกับใคร มีอยู่คันเดียว ก็จะให้ดิฟ เก็บคะแนนแต่ละสนามไปเรื่อยๆ ตัวเกมก็ลื่นๆนะครับ เกมสเปคถือว่าสเปคสูงนะครับ เกมนี้ กดทัชสกรีนก็ตามนิ้วดี กดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็ไม่มีปัญหานะครับ ขับไม่ค่อยเก่งนะครับ ชนซะแล้ว ชนอีกที ชนแล้วครับ พอแล้ว ต่อไปนะครับ เกมที่ 8 ไปเกมยิงไดโนเสาร์อย่าง Dino Hunter เกมนี้ก็กราฟิกสวยนะครับ ที่ผมเลือกมานะครับ จะเลือก เกมที่กราฟิกสวยๆ ดูดิครับ ภาพวิวสวยมากนะครับ วิวข้างหลัง การเล็งการยิงอะไรก็ ดีนะครับ ก็โอเค ลื่นๆนะครับ นะครับ เกมที่ 9 นะครับ ก็จะเป็น เกมยิงซอมบี้อีกเกมหนึ่ง ชื่อว่าเกม กันมาสเตอร์นะครับ ดูที่กราฟิก ข้างหลังนะครับ ตึกตึกต้นไม้ ไฟแดงนะครับ เห็นชัดมาครบเลย จริงๆผมต้องหนีนะครับ แล้วก็ต้องยิง แต่ผมไม่หนีครับ ผมจะปักหลักสู้กับซอมบี้ ได้ดูเอฟเฟกต์นะครับ อย่าง ไฟที่ปลายกระบอกปืน ก็สมจริงเลยนะครับ โห ซอมบี้มาเยอะมาก จะยิงไม่ไหวแล้ว เฮ้ย มาใกล้แล้ว ยิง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  ยิงเข้าไป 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 โอ้ หมดเวลานะครับ ฆ่าซอมบี้ไม่หมด เกมที่ 10 นะครับ เป็นเกม Go Strike นะครับ จะบอกว่าเกมนี้ โหดมาก ต้องบอกไว้เลย โหดสุดๆนะครับ เกมนี้ เนี่ยครับ บอกแล้วว่ามันโหด ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ แค่เก็บตังค์เองนะครับ ก็โดนยิงตายแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะแอบไปนะครับ เพื่อ จะไม่ให้โดนยิง นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตกราฟิกนะครับ ดูครับ รอยหิน ชัดแจ๋วนะครับ มีหรือเปล่าตรงนี้ ไม่มีคนให้ยิงเลย อ้าว เจอแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่มีคนให้ยิง <laughs> ยิงไก่ก็ได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห สงสัยจะเป็นไก่ของเขานะครับ ไปยิง เขาก็เลยโมโห ยิงตายเลย นะครับ ดูความโหดของเกมนี้ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ โดนยิงตายซะแล้ว เกมสุดท้ายก็จะเป็น เกม World of Tanks นะครับ เกมนี้ก็ยังเล่นได้นะครับ ตอนที่ผมรีวิว ipad 2 นะครับ เห็นมีเพื่อนๆถามถึงเกมนี้เยอะเลยนะครับ วันนี้ก็จับมารีวิวให้แล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันนะครับ ถามว่าบางที Android รุ่นใหม่ๆนะครับ ทำไมเล่นเกมนี้แล้วกระตุก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมถึงกระตุก ก็หาคำตอบไม่ได้นะครับ แต่เล่นใน ipad 3 ได้ ลื่นด้วยนะครับ เกมนี้ ก็จะเป็นยิงรถถังของศัตรู นะครับ ทั้งหมด 5 คันนะครับ ของเราก็มี 5 คัน ของศัตรูก็มี 5 คันเหมือนกัน บอกว่าเกมนี้เห็น มียิงรถถังอย่างนี้นะครับแต่สนุกมากนะครับผม ยังแอบเล่นไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ กราฟิกมันสวยนะครับภาพสบายตา นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ แรกนะครับว่าเลือกเกมที่ กราฟิกสวยๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับก็พยายามยิง ตรงที่มัน ไม่เป็นสีแดงทึบๆนะครับไม่งั้นมันจะยิงไม่เข้า นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะเคยเล่นเกมนี้กันเยอะนะครับ ยิงสู้เลยนะครับหันกระบอกปืนใส่ ระเบิดไปแล้วนะครับเหลืออีกขั้นหนึ่งขั้นสุดท้าย นะครับเห็นไหมครับมันจะมีสีแดงทึบๆอยู่นะครับถ้ายิงตรงนั้นนะครับมันจะยิงไม่เข้า ให้เลือกยิงนะครับ ทีเดียวกระจุยไปเลย ส่วนจากที่ผมลองเล่นมาประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ร้อนจี่เลยนะครับไม่ใช่แค่อุ่นๆนะครับร้อนเลย นะครับแต่มือก็ยังแตะได้อยู่ ก็สรุปว่า ipad 3 เล่นเกม ได้เยอะเฉพาะที่ผมรีวิวแล้วก็11เกมแล้วก็ยังมีเกมอื่นๆที่ยังเล่นได้อยู่อีกแต่ผมนำมารีวิวไม่หมดส่วนมากที่เป็นเกมออกมาใหม่ๆนะครับจะเล่นไม่ค่อยได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วย คลิปการรีวิวเกมก็จะมีเท่านี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ